โอ้ มีโอกาสที่จะได้ไปเป็นน้องใหม่ ในที่ทำงานสักที่หนึ่งนะคะใครหางานอยู่นะและเป็นชาวราศีกุมนะเดือนนี้ค่อนข้างจะมีโอกาสตรงนี้ค่อนข้างสูงนะคะนะมีโอกาสที่จะได้ไปเริ่มในเรื่องของการทำงานอะไรที่เป็นหน้าที่ใหม่ๆนะคะแล้วก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีด้วยนะบางคนบางท่านนะคะเดือนนี้เองอาจจะผันหรือมีแนวคิดมีไอเดียในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันกับครอบครัวค่ะนะคะอาจจะมีการแตกยอดแตกลายแล้วว่าเฮ้ย อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับครอบครัวมันจะได้ใช้เวลาด้วยกันแล้วก็ธุรกิจก็อยู่ในบ้านของเราตรงนี้กันเองไม่ต้องไปลงทุนหรืออะไรมากมายนะคะบางคนอาจจะคิดอ่านในเรื่องของการทำอะไรบางอย่างที่ทำจากที่บ้านนะคะหรือทำร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะลงทุนร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเปิดอะไรร่วมกันนะคะตรงนี้นะมันเห็นจากไพ่ที่มันปรากฏตรงนี้นะคะบางท่านนะคะเดือนตุลาคมนี้เองที่เป็นชาวราศีกุม คุณอาจจะเจอ ลักษณะคือ <coughs> ไม่คุณนะคะ ไม่คุณที่ทำงานอยู่เนี่ยไปเป็นเด็กเส้นเองเนี่ยนะคะมีโอกาสนะ <laughs> หมายความว่าผู้ใหญ่เอ็นดูอ่ะผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่อยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูก็เลยส่งคุณให้ไปทำอะไรบางอย่างนะคะโดยที่ คุณน่ะไปในนามเหมือนตัวแทนเขาอะอารมณ์เหมือนเป็นเด็กที่เป็นคนทำงานที่ผู้ใหญ่ชอบผู้ใหญ่เก็บเอาไว้หนีบเอาไว้นายหนีบเอาไว้นะคะเป็นเด็กเส้นของนายอะไรเงี้ยนะคะมันมีโอกาสที่ทำอะไรเดือนนี้เข้าตาผู้ใหญ่ใช้คำนี้ก็แล้วกันนะทำอะไรเดือนนี้นะคะมีโอกาสได้รับความเอ็นดูเมตตาสูงจากผู้ใหญ่จากคนในที่ทำงานจากคนในองค์กรฉะนั้นเดือนนี้ไม่ต้องไปลงหน้าทองที่ไหนทำงานณตำแหน่งของตัวเองให้เต็มที่เข้าไว้ รับรองว่าจะเป็นเรื่องบวกเรื่องเฮงกับตัวเองนะคะถ้าดูจากไพ่ที่ขึ้นตรงนี้แล้วนะคะคือเจออะไรก็ตามบอกกล่าวเขาได้หมดเจอปัญหา หันไปบอกคนข้างๆเฮ้ยติดปัญหาตรงนี้นะคะก็พร้อมที่จะมีคน support พร้อมที่จะมีคนช่วยเหลือนะคะนี่คือ จังหวะดีๆในเรื่องของการงานของชาวราศีกุมนะเดือนนี้นะคะทีนี้ขยับขยายไปดูในเรื่องของการเงินกันสักนิดนึง เดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะในเรื่องของการเงิน1ใบค่ะ การเงินเดือนนี้มีคน อยาก สอดแนม <laughs> การเงินเดือนนี้มีคนอยากรู้อยากเห็นนะคะมีคนอยากใคร่รู้เรื่องการเงินของคุณว่าเอ๊ะคุณ ดูคุณเอาเงินไปใช้ทำอะไรยังไงบ้างนะคะมันจะมีคนอยากรู้ในจุดนี้นะคะในขณะเดียวกันชาวราศีกุมบางท่านเองเนี่ย เดือนตุลาคมนี้จะเป็นเดือนที่ตัวเองอาจจะมองหาช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการเงินนะคะให้กับตัวเองละนะคะเช่นบางคนมีการหมายมีการดูเอาไว้อยากทำ ธุรกิจอะไรบางอย่างไม่รู้ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง นะคะไม่ว่าจะเป็นการขับรถโดยสารไปขับแท็กซี่ ขับอะไรอ่ะขับรถ ที่ไปส่งของส่งคนน่ะใช้คำนี้ก็ได้นะคะ 2มีการดูหาช่องทางหรือมองหาความเป็นไปได้ในเรื่องของการลงทุนที่เกี่ยวข้อง <coughs> กับ ที่ดินที่ทางห้องเช่าบ้านเช่าตึกคอนโดนะคะมันมีตรงเนี้ยเห็นจากไพ่ตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ 3มีการคิดหาช่องทางในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับการเพาะปลูกพืชเกษตรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะเหมือนไปหาแนวทางมาว่าเอ้ยอยากจะทำสนใจพืชอยู่ตัวเนี้ยก็ไปศึกษาเพิ่มเติมมาว่าอะไรยังไงนะคะมันมีเกณฑ์ของการเงินที่จะได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะคะใน part ของการลงทุนนะหรือบางคนก็คือควักเงินไปทำเลยก็มีนะคะตรงนี้นะเท่าที่เห็นนะคะ <coughs> ก็ในขณะเดียวกันนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะจับตาดูในเรื่องของการเขาเรียกการทำเงินนะคะจากคนที่เรามีความสนอกสนใจอ่ะเช่นคุณไปศึกษาจากคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะกูรูด้านนั้นด้านนี้อ่ะเดือนนี้อาจจะมีการ <coughs> ได้ใช้จ่ายเงินไปกับตรงนี้นะคะทั้งการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเรียนตรงนี้เพิ่มเติมเพื่อหาข้อมูลด้วยนะคะเกณฑ์อย่างหนึ่งที่เห็นจากไพ่ตรงนี้นะบี้มองว่ามี plan นะคะยังไม่ใช่ตอนนี้นะแต่อาจจะมี plan ในเรื่องของการที่จะเดินทางแล้วก็แบบท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะมีเกณฑ์ตรงนี้เกิดขึ้นอยู่นะคะแค่ยังไม่ใช่ในระยะเวลานี้อาจจะเป็นการวางแผนเอาไว้ก่อนแล้วคุณอาจจะเดินทางทีหลังอีกทีหนึ่งนะคะแต่มีการจัดสรรเงินเอาไว้แล้วจะใช้กับเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะคะนะอ่ะโอเคทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักและความสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะเดือนนี้ชาวราศีกุมภ์เป็นยังไง โอ้ ออร่าเอามาจากไหนคะเนี่ย ขึ้นไปยืนแล้วมีคนแบบ คนมองเป็นตาเดียวกันเลยนะคะเดือนนี้ออร่าคนโสดของชาวราศีกุมภ์มาแรงมาก energy ต้องบอกเลย นะคะไปทุกโค้งนี่แหกไปหมดเลย <laughs> ในเรื่องของพลังงานความโสดนะ คือคุณชนะใช้คำนี้เลยนะคะเพราะว่า มีคนอยากเข้าหา ไม่รู้เขาเห็นอะไรในตัวคุณแล้วเขามีความรู้สึกอยากทำความรู้จักกับคุณนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ออร่าเปล่งปลั่งถ้าอยาก จะมีใครเข้ามาคุยหรืออะไร ในชีวิตช่วงนี้นะ คุณหว่านไว้นะคะหว่านไว้เสน่ห์ของคุณอะเดี๋ยวมันมีคน เข้าหาแน่นอนเดือนนี้ยังไงมันก็ต้องมีสักคนแล้ววะถ้าดูจากไพ่ขึ้นตรงนี้นะว่ามีคนชื่นชอบแบบใช้คำนี้ก็ได้นะเบาๆนี่คือแอบปลื้ม มีคนแอบปลื้มแต่เขาอาจจะแบบเขาอาจจะมองว่า เราคงอยู่ต่างกันเกินไปคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ มีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะคุณอาจจะดูแบบ ดูคนละเวลกับเขาอ่ะเขาแบบ คุณจะรับเขาหรอถ้าเขาแสดงออกไปว่าเขาชอบคุณมันมีฟีลอย่างนี้อยู่นะคนโสดเดือนนี้นะคะอาจจะ ให้เวลาไปกับเรื่องของการทำงานการ พุ่งการมุ่งเป้า ในเรื่องของการทำยอดทำงานทำเงินสร้างฐานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านนั้นเป็นอย่างดีนะคะโดยที่ <coughs> เวลาที่อาจจะแบบ ใช้กับคนในครอบครัวมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นเท่าที่บี้ดูจากไพ่ที่ปรากฏนะแต่ถามว่าคนที่บ้านอ่ะเป็น supporter ที่ดีให้กับคุณเลยคือสนับสนุนส่งเสริมคุณเลยว่าแบบ โอเคคุณใช้เวลากับเรื่องนี้ทำไปเลยถ้าคุณสำเร็จคุณมีความสุขคุณโอเคคนที่บ้านก็พร้อมจะเข้าใจนะคะมันมี feel ตรงนี้อยู่นะคะฉะนั้นก็เป็นพลังงานดีๆในเรื่องของ ความรักและความสัมพันธ์เนาะอ่ะทีนี้ มาดูสุขภาพปิดท้ายของชาวราศีกุมหน่อยค่ะ หนึ่งใบนะคะ นอนดึกนอนดึกแบบ จงใจด้วย <laughs> นอนดึกแบบตั้งใจอะนะคะถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณมีความทำอะไรแล้วถ้าไม่เสร็จไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณตั้งเป้าตั้งอะไรไว้คุณไม่หยุด เนี่ยมันขึ้นแบบเนี้ย คือถ้าไม่ได้ตามที่ตัวเองตั้งเอาไว้ว่าสมมติว่าคุณทำงานอะไรไม่รู้ตอนกลางคืนแล้วคุณคิดว่าคุณจะต้องปิดยอดปิดลูกค้าให้ได้3รายสมมติคุณคิดในใจว่าคุณต้องปิดให้ได้3ราย สิ่งที่ไพ่มันปรากฏตรงนี้คือในเชิงของสุขภาพเนี่ย คือคุณก็เอาไอ้3รายนี่แหละเป็นเกณฑ์ ไม่ถึงก็ไม่นอน2รายก็ไม่ได้นะเหมือนสมมติมันเลยเที่ยงคืนมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วคุณได้แค่2ราย คุณก็ยังไม่นอนแบบไม่ได้ว่ายังไงก็ต้อง3รายก็ต้องปิดให้ได้3รายนะคะเหมือนมันมีการ challenge ตัวเองอยู่มันอยากเอาชนะข้อจำกัดบางอย่างของตัวเองนะคะไพ่เลยบอกว่าเดือนนี้ระวังสุขภาพอันมาจากความดื้อรั้นของเราเองนิดนึงนะคะบางทีบางครั้งเนี่ย <coughs> ความที่แบบพัวพันอะความที่เราแบบ ไม่อยากให้มันจบมันยังไม่เสร็จเราจะไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไพ่บอกเบรกบ้างก็ได้นะคะ2ให้ระวังนะคะในเรื่องของ กิจกรรมบางอย่างที่มันจะมีผลกับสุขภาพบางคนเล่นเกมสายเกมเกมเมอร์นะคะ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยไม่ได้พักผ่อนเลยคือ ตีสองแล้วไงใครแคร์นะคะ feel ประมาณนี้เลยนะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าเดือนนี้ระวังในเรื่องของสุขภาพอันมาจากจุดนี้สักนิดนึงนะคะเพราะมันจะมีผลทำให้คุณเองรู้สึกเหมือนวูบอะ เหมือนวูบเหมือนกับธาตุไฟในร่างกายมันจะไม่ค่อยปกตินักนะคะอันนี้นะถ้าดูจากไพ่ที่มันปรากฏตรงนี้นะคะให้ระวังในจุดนี้สักนิดนึงนะคะไปดูแลสุขภาพในส่วนนี้หน่อยเนาะสำหรับชาวราศีกุมในรอบของเดือนตุลาคมนี้นะคะโอเค เอาพลังงานไพ่นะคะมาฝากกันแล้วนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันบ้างนะกับชาวราศีกุมของเรานะคะ